แสบตลอดเวลา แสบรุนแรงมาก ทานยาลดกรดมาตลอด 16 ปีค่ะ
3 เดือนที่แล้วอะแสบร้อนท้อง จุกแน่นตลอดเวลา
แสบจุกปวดท้องแบบจุกไปยันลิ้นปี่ ท้องอืดแน่นท้อง หายใจไม่ออก หายใจไม่สุด เลอเปรี้ยวขึ้นมาอย่างเงี้ย
ตี 2ตื่นมาเกิดหายใจไม่ออกอย่างรุนแรงครับจนต้องหามส่งโรงพยาบาลน้ำหนักลงครับ2เดือนแรกลงไป10กิโลท้อครับผม
พี่ทาน URD ซองแรกพี่ก็รู้สึกว่าอาการแสบดีขึ้นนะคะ พอพี่ทาน URD 15 นาที อาการแสบของพี่ก็จะเริ่มเบาลง ไม่ว่าจะเป็นแสบร้อนท้อง แสบร้อนกลางอก
HASHI URD ค่ะ ที่เข้ามาช่วยเรื่องอาการจุกแน่นตลอดเวลาแสบร้อนท้องแพลวได้ดีมากๆเลย มันช่วยได้ดีมากๆ
URD ก็พอทานเข้าไปมันแบบท้องเราดีมาก คือไม่แน่นท้องไม่อืดท้อง ไม่แสบท้องอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราทานอาหารได้เยอะขึ้น
มีเพื่อนผมแนะนำ hashi ดูอย่างแรกคือลองซื้อ URD มาทานผมทานมาได้ประมาณ1เดือนครึ่งอาการแสบท้องจุกท้องหายไปปลิดทิ้งเลยครับผม
เชื่อไหมผมเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าธรรมดาเมื่อก่อนผมนอนอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะเวลานอนปุ๊บเนี่ยกรดมันดันขึ้นมาแสบร้อนที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะแนะนำก็คือตัวนี้แหละฮะคือตัว URD เขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆจะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกลือที่มันออกมาเนี่ย ก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สำหรับมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆรสชาติอร่อยหวานนะครับหาอะไรมาแบบดูแลตัวเองสักอย่างเนี่ยต้องพิถีพิถันพอสมควร และที่สำคัญในเจ้า URD ตัวนี้เนี่ยเขามีอย.นะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็สุดยอดนะฮะ GMP ISO 9001 มี HACCP เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะเชื่อผม